สวัสดีค่ะสำหรับหัวข้อต่อมาที่เราจะนำเสนอนะคะ คือการวิเคราะห์แบบจำลองทางอุทกศาสตร์ โดยใช้โปรแกรม ArcMap ค่ะ เริ่มจากเปิดโปรแกรมขึ้นมาก่อนเลยนะคะ ค่ะหัวข้อแรกที่เราจะพูดถึงนะคะ คือการเติมเต็มพื้นที่ค่ะ สร้างโฟลเดอร์เพื่อจัดเก็บงานค่ะ จากนั้นทำการเปิดข้อมูล ไอ ดี ดับเบิลยู สอง ค่ะ ไปที่ Arc Toolbox เลือก Spatial Analysis Tool เลือก Hydrology เลือก Fill เพื่อทำการเปิดเครื่องมือขึ้นมานะคะ ค่ะเมื่อปรากฏหน้าต่างขึ้นมานะคะ ในช่อง Input Surface Raster เลือกข้อมูล ไอ ดี ดับเบิลยู สอง ค่ะ ช่อง Output ไปยังโฟลเดอร์ที่ต้องการค่ะ ทำการตั้งชื่อเลยค่ะ เมื่อตั้งชื่อเสร็จทำการกด Save นะคะ และกดโอเคได้เลยค่ะ รอการประมวลผลสักครู่นะคะ ค่ะเมื่อเสร็จแล้วจะได้ผลลัพธ์แบบนี้นะคะ ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ถูกเติมเต็มค่ะ ค่ะหัวข้อต่อมานะคะ เราจะพูดถึงเรื่องการทิศทางการไหลนะคะ ทำการเปิดเครื่องมือค่ะ โดยการไปที่ Arc Toolbox เลือก Spatial Analysis Tool เลือก Hydrology เลือก Flow Direction จะปรากฏหน้าต่างขึ้นมานะคะ ในช่อง Input เลือก Fill ค่ะ ช่อง Output ทำการตั้งชื่อ กด Save กดโอเคได้เลยค่ะ ค่ะเมื่อประมวลผลเสร็จเรียบร้อยแล้วผลลัพธ์จะได้ออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ ค่ะหัวข้อต่อมานะคะ เราจะพูดถึงเรื่องการไหลสะสมค่ะ ทำการเปิดเครื่องมือเลยนะคะ โดยการไปที่ Arc Toolbox เลือก Spatial Analysis Tool เลือก Hydrology จากนั้นเลือก Flow Accumulation จะปรากฏหน้าต่างขึ้นมานะคะ ในช่อง Input ค่ะ เลือกเป็น Flow Direction ช่อง Output นะคะ ไปยังโฟลเดอร์ที่ต้องการบันทึกค่ะ และทำการตั้งชื่อนะคะ และช่อง Output Data Type เลือก Integrate กดโอเคได้เลยค่ะ ค่ะเมื่อประมวลผลเสร็จนะคะ ผลลัพธ์ที่ได้จะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ สีอ่อนนะคะ คือพื้นที่สูง จะมีการไหลสะสมของน้ำน้อย สีเข้มคือพื้นที่ต่ำ การไหลสะสมของน้ำจะมากค่ะ ค่ะหัวข้อต่อมานะคะ เราจะพูดถึงลำดับของลำน้ำค่ะ ทำการเปิดเครื่องมือนะคะ โดยการไปที่ Arc Toolbox ค่ะ เลือก Spatial Analysis Tool เลือก Hydrology เลือก Stem Order หน้าต่างจะปรากฏขึ้นมานะคะ ในช่อง Input ค่ะ เลือก Flow Acceleration ช่อง Input Flow Direction เลือกเป็น Flow Direction ค่ะ ช่อง Output นะคะ ไปยังโฟลเดอร์ที่ต้องการบันทึกค่ะ และทำการตั้งชื่อเลยนะคะ เมื่อตั้งชื่อเสร็จกด Save ค่ะ ช่อง Map ค่ะ และในช่องสุดท้ายนะคะ เลือกเป็น Starter ค่ะ กดโอเคค่ะค่ะ เมื่อทำการประมวลผลเสร็จแล้วนะคะ จะได้ข้อมูลที่มีลักษณะเป็นเส้นทางน้ำ ความสูงต่ำของพื้นที่ค่ะ สำหรับวิธีข้างต้นที่เราได้กล่าวไปนะคะ วิธีนี้จะทำให้ลำดับน้ำสูงมากค่ะ ค่ะ ขออภัยนะคะ วิธีที่ทำให้ลำดับน้ำสูงมากนะคะ ไม่ใช่วิธีข้างต้น แต่จะเป็นวิธีต่อไปนะคะ เรียกว่า Shift ค่ะ ทำการเปิดเครื่องมือนะคะ โดยการไปที่ Arc Toolbox ค่ะ เลือก Spatial Analysis Tool เลือก Hydrology เลือก Stem Order ค่ะ จะปรากฏหน้าต่างขึ้นมานะคะ ในช่อง Input ค่ะ เลือกเป็น Flow Acceleration ช่อง Output นะคะ ไปยังโฟลเดอร์ที่ต้องการค่ะช่อง Input Flow Direction เลือกเป็น Flow Direction ช่อง Output ทำการเลือกโฟลเดอร์ที่ต้องการและทำการตั้งชื่อค่ะ กด Save กดโอเค ขออภัยนะคะ ในช่อง Method เลือกเป็น Check กดโอเคค่ะ รอการประมวลผลสักครู่นะคะ ค่ะ เมื่อประมวลผลเสร็จนะคะ ผลลัพธ์ที่ได้จะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ จากนั้นทำการแปลง Scalar เป็น Vector นะคะ โดยการเปิดเครื่องมือไปที่ Art Toolbox ค่ะ เลือก Spatial Analysis Tool เลือก Hydrology เลือก Stem to Feature จะปรากฏหน้าต่างขึ้นมานะคะ ในช่อง Input ค่ะ เลือก Scalar ช่อง Output for Direction ค่ะ ในช่อง Input for Direction Raster เลือก Flow Direction ช่อง Output Raster ทำการไปยังโฟลเดอร์ที่ต้องการ ทำการตั้งชื่อ กด Save กดโอเค รอการประมวลผลนะคะ ค่ะ เมื่อประมวลผลเสร็จนะคะ ผลลัพธ์ที่ได้จะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ และเมื่อเราทำการซูมเข้าไปนะคะ จะเห็นเส้นทางน้ำที่เราได้วิเคราะห์ไว้แล้วค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะทำการเลือกลำน้ำสายหลักค่ะ โดยการคลิกขวาที่ชั้นข้อมูล เลือก Open Attribute Table เลือก Select by Attribute และทำการใส่สูตร grid underscore code มากกว่าหรือเท่ากับ ห้า ค่ะ เมื่อทำการใส่สูตรและกด Apply เสร็จแล้วนะคะ ที่ช่อง Grid Code คือเส้นทางน้ำหลักที่มากกว่า ห้า ค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะ เราจะทำการเลือกลำน้ำสายหลักที่เลือกแล้วออกมาเปิดนะคะ โดยการทำการ Export โดยการเปิดชั้นข้อมูลขึ้นมา จากนั้นไป Clear Select แล้วนำชั้นข้อมูลอื่นออก ค่ะ เมื่อทำการประมวลผลเสร็จแล้วนะคะ ผลลัพธ์ที่ได้จะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ ต่อมานะคะ เราจะพูดถึงหัวข้อลุ่มน้ำค่ะ ทำการเปิดโปรแกรมนะคะ โดยการไปที่ Art Toolbox เลือก Spatial Analysis Tool เลือก Hydrology เลือก Basin หน้าต่าง Basin จะปรากฏขึ้นนะคะ ในช่อง Input for Direction Raster เลือกเป็น Flow ดี ไอ ช่อง Output Raster ไปที่โฟลเดอร์ที่ต้องการ ทำการตั้งชื่อ กด Save กดโอเค รอการประมวลผลนะคะ เมื่อประมวลผลเสร็จแล้วผลลัพธ์ที่ได้จะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ เมื่อประมวลผลเสร็จแล้วจะได้ผลลัพธ์แบบนี้นะคะ แต่ละสีแทนหนึ่งลุ่มน้ำค่ะ แต่ละลุ่มน้ำแบ่งเป็นกลุ่มหลายกลุ่ม ต่อมานะคะ เราจะพูดถึงหัวข้อพื้นที่รับน้ำค่ะ เป็นการกำหนดจุดออกของน้ำนะคะ บริเวณที่ควรเป็นจุดออกของน้ำคือส่วนปลายของน้ำ และการไหลมาสะสมของน้ำควรไหลมาสูงๆ และอยู่ขอบๆของลุ่มน้ำ ทำการซูมพื้นที่เข้าไปค่ะ และทำการสร้างจุดโดยการไปที่ Art Toolbox ต้องขออภัยด้วยนะคะ เมื่อสักครู่เราเลือกชั้นข้อมูลออกมาผิดนะคะ ต้องทำการเลือกชั้นข้อมูลโดยการไปที่ Export Export Stream นะคะ และเลือก For Accuracy ค่ะ และทำการซูมพื้นที่เข้าไปนะคะ ทำการสร้างจุดค่ะ โดยการไปที่ Art Toolbox ไปที่ Data Management Tool ไปที่ Feature Class ไปที่ Create Feature Class จะปรากฏหน้าต่างขึ้นนะคะ ในช่อง Feature Class Location เลือกที่เก็บข้อมูล ทำการตั้งชื่อ กด Add ช่อง Feature Class Name นะคะ ตั้งชื่อ Pour Point ช่อง Geometry Type เลือก Point จากนั้นกดโอเค จากนั้นทำการดิจิทัลข้อมูลแบบจุด โดยการเปิดชั้นข้อมูล Pour Point underscore หนึ่ง
ค่ะเมื่อทำการ Digitize จุดขึ้นมาแล้วนะคะ จากนั้นค่ะไปที่กล่องเครื่องมือ Arc Toolbox นะคะ แล้วก็ไปที่ Spatial Analysis Tool ไปที่ Hydrology นะคะ แล้วก็ไปที่ Snap Pour Point ค่ะ ก็จะปรากฏหน้าต่างเช่นนี้ขึ้นมานะคะ
ที่ช่อง Input Raster or Feature Pour Point Data เลือกเป็น Pour Point underscore หนึ่ง ช่อง Input Accumulation Raster เลือกเป็น Fault underscore A C ช่อง Output Raster เลือกโฟลเดอร์ที่ต้องการ ทำการตั้งชื่อ กด Save กดโอเค เมื่อประมวลผลเสร็จแล้วจะได้ผลลัพธ์ออกมาอย่างนี้ค่ะ ไปที่ Arc Toolbox เลือก Spatial Analysis Tool เลือก Hydrology เลือก Watershed หน้าต่างจะปรากฏขึ้นนะคะ ในช่อง Input Fault Direction Raster ช่อง Input Raster All Future Pour Point Data เลือกเป็น Snap Pour Point ช่อง Pour Point Fill เลือก Value ช่อง Output Raster ไปยังโฟลเดอร์ที่ต้องการ ตั้งชื่อ กด Save กดโอเค เมื่อประมวลผลเสร็จแล้วจะได้ผลลัพธ์ออกมาเช่นนี้นะคะ ทำการแปลง Watershed ให้เป็น Polygon นะคะ โดยการไปที่ Arc Toolbox เลือก Conversion Tool เลือก From Raster เลือก Raster to Polygon จะปรากฏหน้าต่างขึ้นนะคะ ในช่อง Input Raster เลือกเป็น Watershed ช่อง Fill เลือกเป็น Value ช่อง Output Polygon Filter ไปยังโฟลเดอร์ที่ต้องการ ทำการตั้งชื่อ กด Save กดโอเค เมื่อประมวลผลเสร็จแล้วจะได้ผลลัพธ์ออกมาแบบนี้ค่ะ ค่ะสำหรับการนำเสนอการวิเคราะห์แบบจำลองทางอุทกศาสตร์นะคะ เราขอจบไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ